หลังจากที่ สุ่มตู้ตัวละครไปนะครับ โคตรเกลือเลย <laughs> อ่ะวันนี้ มาเจอกันอีกตู้หนึ่งนะครับ นั่นก็คือตู้ของขุมวิญญาณของเสียอู่อาวุธลับนั่นเอง อ่ะไปดูกันว่าข้างในตู้มีอะไรบ้าง ตู้ขุม อ่ะโอเคครับ ตู้นี้นะครับ บัญชาพันปีนะ แล้วก็มันจะมีรางวัลการันตีครับ เหมือนเดิมเลยครับ 200 400 600 นะครับ จนถึง 1,200 ครับ เหมือนเดิมเป๊ะๆนะครับ ที่เป็นขุมของเสียอู่อาวุธลับนะครับ แล้วก็ ตัว ค่าโชค ก็การันตีอยู่ที่ 200 ครับ แล้วก็ครั้งต่อไปเนี่ย จะอยู่ที่ 300 โอเค แล้วก็ขุมนะครับ ที่เหลือก็ มีเหมือนเดิมนะครับ ครบแทบทุกตัวเลย แล้วก็มาที่ไพ่ภูครับ ไพ่ภูก็เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมเป๊ะๆครับ แล้วก็โอกาสออก อันนี้ SNR นะครับ อยู่ที่ 3.67 เท่าเดิมเลยนะครับ เพราะว่า ตู้นี้มันเป็นธงฟ้านะครับ ไม่ใช่ธงแดง ฉะนั้นก็โอกาสออกจะเท่าๆกันหมด อ่ะ โอเค มา เริ่มกันเลย โอ้โห ม่วงอย่างเยอะ ผมว่า ตู้นี้ อาการมาแบบนี้อีกแล้วครับ <laughs> อ่ะ โอเค ทองมาแล้วครับ 1 จริงๆผมอยากได้พวก ตัวมากกว่านะ ขุมสีทองทองมากกว่า เพราะว่าตอนนี้คือหลายๆตัวของผมเนี่ย ยังแบบอัพขุมไปแบบไม่ถึงไหนเลยครับ เพราะว่านี่แหละครับ มันไม่มีตัวไอ้ตัวขุมที่ไม่ได้ใช้ไปกิน อ่ะ โอเค 1 อย่างน้อยนะ สุ่ม1ครั้งครับ ให้มันออกทอง1ครั้งอ่ะ ดี อ่ะ โอ้โห ครั้งนี้2เลยว่ะ มาดูกันว่าวันนี้เสียวอู่อาวุธลับผมเนี่ยจะการันตีหรือเปล่า กับเลทตู้ขุม <laughs> โอเค จูชิง สวย ขอทองเยอะๆ วันนี้ ข้ามเลยครับ ผมดูแล้วก็ การันตีนะเนี่ย <laughs> คือตู้ขุมเนี่ยมันค่อนข้างการันตีบ่อยมากเลยครับไม่ค่อยพลาดเรื่องการันตี ถังซานไปอีกครับ ทองมาทีๆแบบนี้หน่อย โอเคหูเลน่า100แล้วครับ นี่ไงทองไม่ออกเลย อือหือ ต่อ โอ้โห เฮ้ยรอบนี้คือ โหค่าโชคอย่างเยอะ รอบนี้แหละครับต้องมาแล้ว1ทอง เสียอู ออกไหมเนี่ย โอ้โหถังซานลับ เดี๋ยว <laughs> นี่มันตู้เสียวอู่แล้วเนี่ยออกถังซานลับเฉย ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง อีกที โอ้โห นี่พอกดรัวแล้วเกลือมาก170แล้วครับตอนนี้ อ่ะ2ทองแบบนี้แล้วก็ หนึ่งในนั้นคือ เสี่ยวอู่หรือเปล่า หลงครับ โอ้โห พี่เย่ ตอนนี้คือ180ผมว่านั่นนะครับ ตามสภาพ <laughs> การันตีแน่นอน อ่ะ200มา นั่นไง แล้วแบบออก สุดท้ายเลยการันตีชัวร์ๆครับ โอเคได้มาแล้วครับ ต่อ ตู้ขุมเนี่ยถ้าจะให้ออกก่อนการันตีเนี่ยผมว่ามัน ยากเกินเนี่ย เปอร์เซ็นต์มันน้อยครับพอเปอร์เซ็นต์มันน้อยเนี่ยมันออกยากมาก เปอร์เซ็นต์น้อยไม่พอครับแล้วคือตู้เนี้ย ถ้ามันออก SSR ใช่ไหมครับมันก็จะไปทำการ สุ่มทุกตัวด้วยนั่นแหละครับ นี่คือความยากของตู้ขุมเลยนะครับ ตู้ขุม SR เนี่ย ถ้าเกิดจะให้ออกตรงตัวเนี่ย ยากเกิน โอ้โห เพิ่งจะมา1ทอง ออสการ์ ต่อ 260 300ไปแล้วครับตอนนี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมเงียบแปลกๆแบบนี้ โอ้โห ค่าโชค เรียกได้ว่า การันตีค่าโชคไหมเนี่ย รอบเนี้ย <laughs> ต่อ เฮ้ย เงียบมาก เดี๋ยวผมลองกดแบบรัวๆแล้วกัน เผื่อว่าจะออกทองบ่อยขึ้น โอ้โห เงียบเกิน SSR ผม โอเค 2ทอง มันต้องแบบนี้ ขอนี้แบบบ่อยบ่อยๆได้ไหม แบบเนี้ย โอเค นั่นแหละ เตรียมตัวย่อยครับ โอเคครับ มาอีกหนึ่ง อุ๊ย อันนี้ โอ้โห การันตี หรือเปล่า มัน200พอดีใช่ไหม 200 อ๋อ 2ครั้งแรกนี่คือ200ครั้งที่3เป็นต้นไปนี่คือ300เอาละครับ ขอออกก่อน การันตี อีก200ที่เหลือเนี่ย ผมกะว่าจะสุ่มที่600นะครับ อีก200ที่เหลือเนี่ย มาก่อนการันตีได้ไหม เสียวอู่เนี่ย จริงๆผมว่า ตู้ตัวละครพวกนี้แบบไอ้ตู้ตัวละครขุมที่แบบว่าเป็นตู้เฉพาะเนี่ย ควรเพิ่มเรท <laughs> ควรเพิ่มเรท เฉพาะตู้ของไอ้ตัวเนี้ยเสี่ยวอู่เนี่ยดีกว่าไหมนี่คือแบบ ได้เรทมาแล้วไปสุ่มทุกตัวอีกอะ 3.67 นี่คือก็ยากแล้วนะ ต้องไปสุ่มอีก หนักจริงตู้เนี้ย ต่อ เนื่อง หูเลยหน้า 450 แล้วครับไปต่อ ทองไม่ออกเลยฮะ15แล้วค่าโชค เนี่ยแหละครับเลทตู้ขุม โอเคหัวอู่เนี่ยผมว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างได้ใช้นะทำขุมไว้ก็ดีนะครับ เกลือ อาหารเย่หัว550ไปครับจะ600ละ มา570ขอได้ไหมเสี่ยวอูอีกสักตัวหนึ่ง เออ ใช่หรือเปล่า โอ้โหไม่ใช่เสี่ยวอูตัวนี้ <laughs> เป็นไงขอเสี่ยวอูได้แบบได้เสี่ยวอูจริงๆแต่ไม่ใช่ตัวนี้ครับ <laughs> นะครับสุดท้าย600ตึงๆโอ้โห จบ อ่ะโอเคครับก็เรียบร้อย กับตู้เสียอู่อาวุธลับทั้งหมดนะครับ600โลก็ได้มาทั้งหมด เยอะอยู่เหมือนกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 11 12 13 14 15 16 17 19 20 21 22 23 24 24 ขุม SR ครับก็ หนักอยู่เหมือนกันนะ <laughs> อ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่กำลังจะสุ่มตู้นี้อยู่นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ได้ขุม SSR กันเยอะๆนะครับรวมถึงขุมของเสียอู่ด้วย โอเคครับก็ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับแล้วเจอกันครับ see you ครับ